ัสวัส <Platform> ด uh, ีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ซินนีโอลิมปิกพาร์คนะคะซึ่งเป็นอีสต์โชว์ของที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะลืมนะคะทิเกตอันนี้นะคะทุกคนที่มาต้องมีนะคะราคาอยู่ที่50ดอลลดร์นะทุกคนเราต้องจองออนไลน์นะไม่งั้นมันจะเต็มนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะะว้าว แล้วค่ะย่อย่อย่อแล็วๆนะคะทุกคนเราก็มาถึงแล้วไปีโอเค The game plan is to walk all t h start here and do this loop Yeah. those See little ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่เราสามารถเลี้ยง animal ได้นะคะสัตว์ก็คือมันก็จะมีแบบพวกเนี่ยชีฟแคกแกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราลองไปฝึกไปทัวร์อื่นดีกว่านะคะเด็ก ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ในโดมที่เขาจะแข่งสุนัขก,กันนะคะว่าสุนัขตัวไหนจะน่ารักที่สุดหรือว่าจะแสดงได้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะอยู่ข้างล่างเนียะคะที่ทุกคนเห็นว่าแบบคนดูดูเยอะมากทุกคน,นแล้วก็มาตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ <The S 1> <ด>ยตรงทุกคนคะแล้วก็นะคะตอนนี้เขากำลังตัดสินนะคะว่าหมาตัวไหนเป็นหมาที่ดีที่สุดในออสเตรเลียนะคะคนที่ชนะก็จะได้ถ้วยใหญ่ๆอันนี้ไปเลยทุกคนเห็นไหมว่าถ้วยมันใหญ่มากพร้อมเหรียญเงินสดแล้วก็ ของรางวัลมากมายว,าว้าวตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะคะทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหแต่ละตัวค,คือแบบเห็นไหมเห็นไหมโอนะคะเดีเราลองมาดูนะคะว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ Oh, it well, I, I like the first one the best. one of them is going to go wow. jumping for joy when we announce the winner is the Google standard. Wow. Baby is gonna try chili, chili, chili. Are you ready for chili? <laughs> really? You're gonna die. We're gonna drink all this in. She's gonna drink all this in 12nd chili. <laughs>

You have to ask them to give you because they haven't gone. Huh? This is 18 plus. You must be 18 to try. Are you 18 yet, baby? I'm 18 plus. <laughs> So you can try. You're going for the hottest one straight away? Yes, straight away. How old is it? Regret. <laughs> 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 Are you okay? Yeah. I'm okay? Really? That's what? Yeah, yeah. I can feel spicy, but not no Yeah, It's just, just normal. Really? อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อแห้งนะคะจะเป็นรสชาติต่างๆนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบีฟนะบบฟบบฟส่วนอันนี้ก็จะเป็นแคงการูนะจะเห็นไหมว่านี้เป็นแคงการูอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรไม่รู้นะคะอันนี้เป็นบบฟว้าว what do you try teriyaki so good Maybe like, good, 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 good. <laughs> the spicy, sort of like Kamanasi. Anina Harau, go machine. I got an extra one. It's all right. How is it? How is it? Not what is nice. this one? It's nice. Just try it. It's a little bit spicy. Is this one? <laughs> it's a uh, twiggy stick. Our like kangaroo is better. Really? you want to try it? You like kangaroo? Mm. can buy kangaroo Okay <laughs> Spicy? Yeah, spicy. It's, spicy it's mild spicy What is this one? Yeah, Piri Piri So what? it's mild spice. Are you good? Mmm It's like peppercorn It's all nice I'll buy some Yeah 10x3 ใช่ฉันอยากมีหนึ่งนกุี่ใช่ว้าวนี่นะคะชื่อจิมเจอกทุกคนคะเราก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดๆที่ว่า เราทั้งวันแล้วนะคะตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดเล่นเกมกันนะคะจะเห็นว่ารอบๆนี้ก็คือแบบเห็นไหมว่ามันจะเป็นสถานที่เล่นเกมกันหมดเลยนะคะโอ้โเดูเกมนะคะอันนี้เล่นยังไงไปเปลี่เนทั้งเต้ทั้งเต้ น,นี้นะคะก็เหมือนเล่นที่ไทยนะคะก็จับสลากได้อันไหนก็หมายเลขไหนก็เอาไปนั้นะคะอันนี้ก็เครื่องเล่นนะคะทุกคนน่ากลัวมากโว้โว้โว้เครื่องเล่น บอลค่ะข้างหลังนี้ก็คือใช้แบบลูกบอลนะคะโยนไปให้จานแตกนะคะถ้าใครทำได้แตกสี่ใบก็คือจะเลือกตุ๊กตาได้นะคะเดี๋ยวแม่ลองไปเล่นดูนะ โยนนะคะถ้าเข้าห่วงปุ๊บก็คือจะเลือกตุกตาหรือว่าเลือกบอลอันนี้ใหญ่ได้อันนึงิจโ You have to hold your stick very far. Really. Yeah! โอ้โหสิสไลฟ์ล่าส่วนล่าส่วน Check video to win. ทุกคนค่ะตะกี้เราเล่นเกมทุกคนไม่เห็นนะคะตัวนี้ไม่ได้ดูเป็นตาโตใหญ่แล้วเห็นปะว้าว เสียดายนะคะตอนแรกคิดว่าเล่นเกมเราจะไม่ได้นะคะแต่ว่าหลังจากเล่นเกมอ่ะเราได้นะทุกคนเห็นไหมสล็อตตัวใหญ่มากดูนะคะเรามากันตั้งแต่10บโมงเช้านะคะตอนนี้ก็คือมืดแล้วเราก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะอู้น่ากลัวมากเลย ตอนนี้เมย์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะจากที่เมยพาไปดูอ a สเตอร์โชเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับสไครป์ให้ด้วยนะคะสําหรับใครที่อยากให้เมย์ทำคลิปอะไรต่อไปนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย